พบกับวาเลนไทน์อ่างทอง เต็มวงนะครับผมวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ สอง นะครับผม ผมพลังลงซับข้างละสามสิบใบครับผม จัดชุดใหญ่กันเลย ระบบเสียงโดย อาจารย์ป้ายซาวอินดี้ครับผม
ไอ้นี่แม่งสร้างรายได้
ยังไม่ได้เลยพี่ผม
ดูเป็นเกือบสองแสน